ครูก็ขออนุญาตนะครับที่จะพูดถึงในเรื่องของบทบาทของดนตรีต่อสังคมในวันนี้นะครับ นะ บทบาทคืออะไรนักเรียน บทบาทคือการปฏิบัติหน้าที่ตามสถานภาพ ที่เป็นมาโดยธรรมชาติหรืออาจจะตามสถานภาพที่ถูกกำหนดเอาไว้หรือจะถูกคาดหวังจากสังคมครับ ซึ่งในที่นี้นะครับจะกล่าวถึงบทบาทของดนตรีนะครับซึ่งสามารถแบ่งเป็นด้านๆได้นะครับซึ่งก็จะมีอยู่4ด้านด้วยกันนักเรียนไปดูนะครับด้านแรกเลยก็คือบทบาทของดนตรีในการสร้างสรรค์ความบันเทิง นะครับส่วนที่2ก็คือบทบาทของดนตรีในการประกอบพิธีกรรมนั่นเองส่วนที่3ก็จะเป็นบทบาทของดนตรีในการอนุรักษ์แล้วก็สืบสานวัฒนธรรม นะครับสุดท้ายก็เป็นบทบาท ของดนตรีในการสะท้อนสังคมนั่นเอง นะครับเดี๋ยวเราไปดูอันแรกกันนะครับก็คือบทบาทของดนตรีในการสร้าง ความบันเทิงนั่นเอง นะครับ บทบาทของดนตรีในการสร้างความบันเทิงมีอยู่หลายแบบนะครับอาจจะเป็นเรื่องของดนตรีสำหรับการฟังนี่เป็นเรื่องแรกเลยนะครับเป็นความบันเทิงจากการฟัง ไม่ว่าจะเป็น แบบไหนก็ตามนะครับเป็นการฟังดนตรีล้วนๆไม่มีองค์ประกอบอื่นๆเข้ามาเป็นส่วนร่วมเลย นะครับมีแบบ ผู้ฟังกับผู้ชมนะคือผู้ที่ต้องการเสพแล้วก็สนใจในศิลปะที่เกิดจากเสียงดนตรีอย่างแท้จริงแบบนี้เรียกว่าดนตรีกับสำหรับการฟัง นะครับ ต่อไปก็คือดนตรีสำหรับงานเลี้ยงนักเรียนครับ เป็นดนตรีที่ผู้บรรเลงจะต้องมีความสามารถในการบรรเลงนะครับตามความต้องการและก็ตอบโจทย์ของงานนั้นๆวงดนตรีที่ดีก็ควรจะเข้าใจอารมณ์ของเพลงในงานว่าควรเล่นอย่างไรจัดภายนอกหรือภายในอาคารนะครับรวมไปถึงต้องการคัดสรรเพลงที่มีความเหมาะสมกับงานนั้นด้วยนะครับเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้งานเลี้ยงมีชีวิตชีวาและก็มี ดูดีมีระดับมากขึ้นด้วยนักเรียนว่าเอาที่นักเรียนรู้จักอะครับ ที่นักเรียนรู้จักมีดนตรีสำหรับงานเลี้ยงเนี่ยมีงานอะไรบ้างที่นักเรียนรู้จัก นะครับพิมพ์แชทมาก็ได้ นะครับหรือว่าจะเปิดไมค์ก็ได้นะครับผม เอาที่นักเรียนรู้จักเลยคนละงานสองงานอะไรอย่างเงี้ย พาราดอนบอก มีอะไรครับพาราดอนบอกมีงานแต่งนั่นเอง ส่วนชัยบอกงานบวช นะครับ มีบ้านคืองานขึ้นบ้านใหม่ด้วย ได้หมดก็ยังไงก็ต้องจัดงานเลี้ยง นะครับ บุรพัฒน์บอกงานศพ <laughs> เอาจริงงานศพก็ได้แหละแต่ที่จริงงานศพก็จะไปเกี่ยวกับพิธีกรรมเนาะถามว่างานศพเลี้ยงเป็นงานเลี้ยงไหมก็อาจจะเลี้ยงแขกผู้มีเกียรติที่เข้า มาร่วมงานอะไรแบบนี้แล้วก็มีเพลงอาจจะเป็นเพลงไทย ดนตรีไทยมาบรรเลงหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ฉลองปีใหม่ วันเกิดถูกไหมครับก็สามารถ จัดเป็นงานเลี้ยงได้ นะครับผม แล้วก็มีดนตรีในเรื่องของบันเทิง อีกนะครับก็จะเป็นส่วนของ สำหรับ การศึกษานักเรียนโหมาเกี่ยวพันกันอย่างไรมันบันเทิงอย่างไรนะสำหรับการศึกษาคือเป็นดนตรีที่ช่วยสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ในเชิงบวกนะครับกระตุ้นการเรียนรู้เพิ่มความสนใจและก็ จดจำผ่อนคลายความตึงเครียดเสริมสร้างจินตนาการและก็ความสนุกสนานต่างๆขึ้นมา ซึ่งงานวิจัยหลายชิ้นครับได้ผลสรุปออกมาไปในทางเดียวกันเลยนะครับว่าเสียงดนตรี เสียงเพลง นะครับมีความสัมพันธ์ในเชิงบวกต่อระบบสมองทั้งในการเรียนการอ่านหนังสือหรือในการทำงาน โดยหลักการสำคัญคือเสียงเพลงเนี่ยช่วยเพิ่มสมาธิความตั้งใจแล้วก็จดจำของสมองได้เป็นอย่างดีนะครับนักเรียนก็ ไปเกี่ยวกับด้านการศึกษาด้วย นะครับต่อไปก็เป็นดนตรีสำหรับการแสดงนั่นเองนะครับนักเรียนเป็นดนตรีที่ทำหน้าที่เสริมสร้างอารมณ์ร่วมต่อผู้ชม การแสดงซึ่ง การแสดงในที่นี้อาจจะเป็นพูดถึงการเล่านิทาน อะไรอะละครเวทีละครโทรทัศน์ภาพยนตร์ การเต้นรำการแสดงละครสัตว์มายากลการแสดงเปิดหมวก ขบวนพาเหรดหรืออาจจะเป็นการแสดงตลกจำอวดอย่างเงี้ยอย่างรายการของไทยก็มีใน ช่อง 9อะเนอะอย่างเช่นรายการอะไรเอ่ย คุณพระช่วยใช่ไหม อย่างเงี้ยครับก็จะมีจำอวดมีลำตัดมีฉ่อย ซึ่งก็ใช้ดนตรีประกอบตรงนั้นไปด้วยนะครับประกอบการแสดงไปด้วย นะ ต่อไป ก็จะเป็นเรื่องของดนตรีสำหรับการกีฬาแล้วก็การละเล่นครับ เช่นมวยไทยยิมนาสติกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโดยเฉพาะยิมนาสติกลีลานักเรียนที่ต้องใช้เพลงประกอบแล้วก็ต้องเต้นให้เข้ากับจังหวะของเพลงนะครับส่วนมวยไทยนั้นก็จะต้องใช้เสียงดนตรีประกอบกันระหว่างการชกนะครับเพื่อทำให้เกิดการปลุกใจหรือรู้สึกสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้ดนตรีถูกใช้ในการเชียร์กีฬาประเภทต่างๆอีกด้วยแล้วก็ดนตรีประเภทนี้ยังรวมถึงพวกการละเล่นต่างๆนะครับที่ใช้ขับร้องใช้บรรเลงดนตรีประกอบอย่างเช่นการละเล่นมอญซ่อนผ้า อะไรอีกการเล่นเก้าอี้ดนตรีอะไรพวกนี้นะครับอาจจะมีการร้องไปด้วยนะครับหรือเก้าอี้ดนตรีอาจจะการเปิดเพลงอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นดนตรีสำหรับกีฬาแล้วก็การละเล่นด้วย ต่อไปนะครับจะเป็นดนตรีสำหรับงานนิทรรศการนักเรียน มีการจัดนิทรรศการตั้งบูธอะไรขึ้นมาต่างๆนะครับส่วนใหญ่เป็นการใช้ดนตรีในเชิงของการตลาดอะไรอย่างนี้สร้างบรรยากาศในการออกร้านดึงดูดความสนใจของลูกค้ามีผลวิจัยที่ได้รับข้อสรุปออกมาน่าสนใจว่าดนตรีที่ทำให้ผู้มาเยือนพอใจจะทำให้เขาเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในร้านนานขึ้นแล้วก็มีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นด้วยนะครับแต่ความพอใจนี้ก็ขึ้นอยู่กับอายุเพศแล้วก็พื้นฐานทางวัฒนธรรมของลูกค้าเหล่านั้นด้วยก็อย่างเช่นวัยรุ่นกับวัยสูงอายุหรืออาจจะเป็นชาวเอเชียเป็นชาวอเมริกันย่อมมีความชอบที่ทำไมต่างกันออกไปถูกไหมครับ เนาะอันนี้ก็จะเป็นบทบาทหน้าที่ของดนตรีในเรื่องของบันเทิง ต่อไป นะครับ บทบาทของดนตรีในการประกอบพิธีกรรม นะครับพิธีกรรมเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมนักเรียน มนุษย์ในสังคมที่เจริญแล้วก็จะมีประเพณีหรือพิธีกรรมที่เป็นเฉพาะของตนเองนะครับซึ่งมาเกี่ยวข้องกับวิถีปฏิบัติคติหรือการความเชื่อทางศาสนาอะไรประมาณนี้นะครับพิธีกรรมนี้มีประโยชน์ในด้านการเป็นเครื่องมือสืบทอดศาสนาอย่างเงี้ยนะทั้งยังให้เกิดความรักความสามัคคี ของคนในสังคมนั้นๆแสดงถึงความเจริญทางจิตใจของคนในสังคมแล้วก็เป็นเครื่องจูงใจให้คนทำความดีเนาะเว้นความชั่วซึ่งประเภทพฤติกรรมเนี่ยก็จะจำแนกได้ประมาณ3ลักษณะเดี๋ยวเราไปดูลักษณะแรกกัน ลักษณะแรกนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพิธีกรรมที่แสดงถึงการเปลี่ยนสถานะทางสังคมนะอย่างเช่นพิธีโกนจุกพิธีบวชนาคใช่ไหมครับอย่างบวชนาคนี่ก็ เราโตขึ้นมาแล้วหลังอายุ20ใครพร้อมทางบ้านก็จะมีการบวชนาคนะครับไปบวชเป็นพระใหม่ก็จะมีงานพิธีต่างๆพิธีแต่งงานจากสถานะโสดเป็นสถานะที่มีครอบครัวแล้วอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นพิธีกรรมในเรื่องของพิธีศพก็จะมีบทเพลงที่นำมาใช้ตรงนี้ด้วยนะครับส่วนพิธีกรรมที่เกิดขึ้นลักษณะที่2ก็คือลักษณะที่เกิดเป็นประจำทุกๆปีเนาะอาจจะเป็นพิธีมิสซาเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสพิธีฮัจญ์ มีงานพิธีเลี้ยงพระปีใหม่ของไทยเราอย่างเงี้ยก็มีดนตรีประกอบด้วยได้อยู่แล้วนะครับ ลักษณะที่3นักเรียน พิธีกรรมที่จะกระทำในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบไม่ปกติ อย่างเช่นเกิดการเจ็บป่วยเกิดภัยธรรมชาติต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็จัดพิธีกรรมขึ้นมาเนื่องจากเหตุการณ์นั้นๆก็อาจจะมองเป็นพวกความเชื่ออะไรอย่างนี้ได้เนาะอาจจะได้แก่พวกพิธีรำผีพิธีรำทรงของชาวไทยอีสานพิธีสู่ขวัญต่อชะตาหรือจะเป็นพิธีขอขมาแบบเนี้ย อาจจะเป็นพิธีแห่นางแมวเนาะปีหนึ่งอาจจะมีฤดูที่มันแห้งแล้งนะครับก็เลยจะมีการขอฝนขึ้นมาเพื่อจะได้ ให้ การเกษตรหรืออะไรอุดมสมบูรณ์มากขึ้นอย่างเงี้ยก็เป็นพิธีกรรมเป็นความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งเหมือนกัน ต่อไปบทบาทที่3นักเรียนเป็นบทบาทของดนตรีในการอนุรักษ์และก็สืบสานวัฒนธรรมครับ ตรงนี้นะครับการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมเนี่ยนับเป็นอีกหนึ่งของบทบาทที่มีความสำคัญยิ่งของดนตรีเลยนักเรียน ที่ต้องอาศัยกระบวนการและก็วิธีการถ่ายทอดความรู้นะครับคือการฝึกสอนและก็ถ่ายทอดให้กับเยาวชนรุ่นใหม่เนาะซึ่งในอดีตเนี่ยการสืบทอดดนตรีของศิลปินทางฝั่งดนตรีนะครับ จะเป็นการเรียนรู้ในพวกสำนักดนตรี มีครูเป็นศูนย์กลางของความรู้นะครับมีสำนักดนตรีที่มีเจ้านายข้าราชการหรือผู้มีฐานะทางสังคมและก็พวกเศรษฐกิจอุปถัมภ์ขึ้นมานะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมและการสืบทอดนั้นนะครับได้เข้าสู่ระบบการเรียนการสอนในสถาบันการศึกษา นะครับอย่างเช่นโรงเรียนมหาวิทยาลัยอะไรแบบนี้นะแทนที่การศึกษาจะศึกษาในวังในวัดเหมือนในอดีตนะครับ จึงต้องอาศัยความร่วมมือกันของคนในสังคมเพื่อลดช่องว่างเหล่านี้ นะเรามีวิธีการ สืบสานวัฒนธรรมอย่างไรบ้างนะครับก็ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งเลยก็คือการค้นคว้าวิจัย นะศึกษาเก็บรวบรวมข้อมูล ต่างๆเกี่ยวกับปัญญาทางดนตรีนะครับทั้งท้องถิ่นจังหวัดภูมิภาคหรืออาจจะเป็นประเทศ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิปัญญาของท้องถิ่น ที่ควรมุ่งศึกษาให้รู้นะครับความเป็นมาในอดีตด้วยแล้วก็สภาพการในปัจจุบัน นะครับต่อไปก็อาจจะสร้างจิตสำนึกนะครับโดยการปลูกจิตสำนึกให้คนในสังคมตระหนักถึงคุณค่าของภูมิปัญญาทางดนตรี ส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมตามประเพณีวัฒนธรรมต่างๆสร้างจิตสำนึกของความเป็นมาในสังคมนั้นๆที่จะต้องอยู่ร่วมกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อต่อจากนั้นก็จะมีการฟื้นฟูขึ้นมานะครับโดยการเลือกสรรภูมิปัญญา นะครับทางดนตรีขึ้นมาที่กำลังสูญหายหรือแบบ สูญหายไปแล้วอะไรเงี้ยทำให้มันมีคุณค่ามีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนในท้องถิ่นนั้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หลังจากฟื้นฟูแล้วก็มีการทำไมครับพัฒนา ริเริ่มสร้างสรรค์และก็ปรับปรุงภูมิปัญญาให้เหมาะสมกับยุคสมัยและก็เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิต นะครับชีวิตประจำวันเองก็ดีนะครับนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาทำไมครับช่วยต่อยอดให้องค์ความรู้ทางวัฒนธรรมดนตรีมันดีขึ้นมันก็เป็นเรื่องของพัฒนา สุดท้ายก็ถ่ายทอดออกไป นะครับนำภูมิปัญญาที่ผ่านมาเลือกสรรกลั่นกรองด้วยเหตุผล อย่างรอบคอบและนะก็รอบด้านด้วยนะครับแล้วก็ไปถ่ายทอดให้ <coughs> คนในสังคมได้รับรู้เกิดความเข้าใจตระหนักในคุณค่าคุณประโยชน์แล้วก็ปฏิบัติได้อย่างเหมาะสมอีกด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการส่งเสริม กิจกรรมครับนักเรียน การส่งเสริมกิจกรรมนะครับสนับสนุนให้เกิดพวกเครือข่ายการสืบสานและก็พัฒนาภูมิปัญญาของชุมชนต่างๆเพื่อจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างต่อเนื่องด้วย อาจจะมีการเผยแพร่แลกเปลี่ยนสนับสนุนให้เกิดแบบเผยแพร่การแลกเปลี่ยน ภูมิปัญญาการระหว่างวัฒนธรรมอย่างกว้างขวาง ในทุกๆประเทศ ทั่วโลก อาจจะเอาวัฒนธรรมไทยเนี่ยไปเผยแพร่เนาะที่ไป ต่างประเทศนักเรียนอาจจะเล่นดนตรีสากลเล่นวงโยธวาทิตบรรเลงแบบคลาสสิกหรืออะไรเงี้ยอาจจะนำพวกดนตรีไทย นะครับก็มีการศิลปินได้ประพันธ์เพลงมาเรียบเรียงเสียงประสานมีระนาดมีขลุ่ยมีปี่อะไรเงี้ยเข้าไปร่วมในกับวงดุริยางค์ด้วยแล้วก็นำเพลงนั้นไปประกวดแข่งขันหรือไปแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมต่างประเทศได้ แบบนี้ก็ดีนะครับแล้วก็มีการเสริมสร้างนักปราชญ์ของท้องถิ่นด้วยเสริมสร้างอย่างไรนะครับโดยการส่งเสริมในเรื่องการสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพของ นักดนตรีในแต่ละสังคมให้มีโอกาสได้มีโอกาสแสดงศักยภาพความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่มีการยกย่องประกาศเกียรติคุณในลักษณะต่างๆเป็นต้นแบบนี้นะครับสุดท้ายก็คือเราก็ต้องมีการยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับทำความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นว่าไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรไปทั้งหมดนะครับเนื่องจากว่าทำเป็นสิ่งที่ช่วยให้คนเราทำไมครับปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม รอบตัวในขณะที่โลกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานักเรียน วัฒนธรรมก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาอยู่เช่นกัน นะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมนั่นเอง บทบาทต่อไปครับบทบาทสุดท้ายนะครับก็คือบทบาท ของดนตรีในการสะท้อนสังคมนักเรียน หลายครั้งครับศิลปะทำหน้าที่เป็นกระจกส่องสะท้อนสภาพความเป็นไปของมนุษย์และสังคม อย่างเที่ยงตรงตามความเป็นจริงเลยเช่นเดียวกับงานดนตรีบางประเภทครับนักเรียนที่ต้องการตีแผ่ให้เห็นความเลวร้ายในสังคมเพื่ออะไรเพื่อสร้างเสริมจิตสำนึก นะครับเพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้ชมและผู้ฟัง คือโดยหวังว่าเนื้อหาของดนตรีนั้นๆน่ะจะสามารถเป็นเครื่องมือเปลี่ยนแปลงสังคมหรืออย่างน้อยสามารถช่วยแก้ปัญหาในยุคสมัยนั้นๆได้บ้าง เช่นปัญหาครอบครัวปัญหาการเอารัดเอาเปรียบ ปัญหาศาสนาปัญหายาเสพติดแบบนี้นะครับ โดยภาพสะท้อนสังคมนี้สามารถจะแบ่งออกได้เป็น5ด้าน เราไปดูบทบาทของดนตรีที่ สะท้อน เรื่องแรกเลยก็เรื่องการศึกษาครับนักเรียน คือถูกสะท้อนออกมาผ่านแบบพวกผลงานดนตรีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นเพลง ดอกหญ้าในป่าปูนนะครับเป็นศิลปินของพี่ต่ายอรทัยนะครับอันนี้จะสะท้อนการให้โอกาสทางการศึกษาของไทยที่สามารถตอบสนองผู้ต้องการเรียนหนังสือได้อย่างมาก คือผ่านเนื้อเพลงนะครับที่จะกล่าวถึงเกี่ยวกับนักเรียนที่จะจบมัธยมศึกษาตอนปลายในต่างจังหวัดมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครโดยใจที่มีความใฝ่ฝันอยากเรียน และก็ได้รับโอกาสทางการศึกษาตั้งแต่ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจนถึงระดับปริญญาที่ระบบการศึกษาไทยก็เปิดโอกาสนี้ให้กับผู้เรียนที่มีใจรักเรียนด้วยนะครับแล้วก็ถึงแม้จะไม่เป็นผู้ที่มีฐานะทางเศรษฐกิจทางสังคม สักเท่าไหร่ก็ตามนะครับก็ประเทศไทยก็เปิดเนอะการเรียนก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบเนอะไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนตามระบบหรือว่าจะเป็นตามอัธยาศัยเป็นนอกระบบเรียนแบบกศน.เรียนแบบปวช.ก็แล้วแต่สะดวกที่ เราจะมีโอกาสได้เรียนได้นะครับก็เป็นการสะท้อนการศึกษาอย่างหนึ่ง ต่อไปก็เป็นการสะท้อนเรื่องของเศรษฐกิจครับนักเรียน คือเศรษฐกิจเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งของสังคมมนุษย์เรา นะครับเมื่อเศรษฐกิจที่ดีคนก็จะมักสามารถจ้างนักดนตรีได้ครั้งละหลายๆคนพร้อมกันถูกไหมไปแสดงเป็นวงดนตรีในงานเลี้ยงส่วนตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเศรษฐกิจหดตัวลงไปล่ะก็อาจจะจ้างงานดนตรีน้อยลงโดยอาจจะเหลือคนเดียวหรือไม่มีวงดนตรีในงานนั้นเลยก็ได้ นะครับจึงส่งผลต่องานสร้างสรรค์ทางดนตรีที่มีการสะท้อนภาพเศรษฐกิจออกมาในทางผลงานนั่นเอง นะครับ ต่อไป ก็จะสะท้อนถึงเรื่องของการเมืองการปกครองนักเรียน คือดนตรีเนี่ยสามารถสร้างความรู้สึกที่กระทบใจแล้วก็ฝังอยู่ในความทรงจำเนาะสิ่งเหล่านี้มีผลทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเชิงทัศนคติได้ ทำให้ดนตรีในหลายๆยุคนั้นมีเนื้อหาอาจจะพูดถึงการเมืองโดยเฉพาะหรือที่เรียกกันว่าเป็นเพลงพวกเพลงประท้วง บางเพลงเนี่ยสืบทอดมาแม้จนปัจจุบันก็ยังมีกันคนนำมาร้องนะ แต่ร้องในอีกบริบทหนึ่งก็มีเนื้อหาที่กว้างเนาะทั้งยังมีศิลปินและก็นักเคลื่อนไหวทางสังคมของโลกหลายคน ที่มีบทบาทในการทำงานดนตรีทางการเมืองอย่างต่อเนื่องและก็ยาวนาน ยกตัวอย่างเช่นเพลง Do You Hear the People Sing นะครับจากละครเพลงหรือ Musical Les Miserables นะครับตรงนี้เป็น ละครเพลงที่สะท้อนอุดมการณ์ของฝ่ายปฏิวัติในฝรั่งเศสนักเรียน รวมตัวกันจากความทุกข์ความยากของประชาชนซึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยนะครับแล้วก็ความเท่าเทียม ในสังคมสักเท่าไหร่ เขาก็ได้มีการแต่งเพลงประท้วงเพลงการเมืองขึ้นมาแบบนี้อันนี้ก็สะท้อนทางการเมือง ต่อไปครับเป็นการสะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่นักเรียน นะครับสะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไร คือโลกปัจจุบันเนี่ย มีพัฒนาการในทุกด้านอย่างรวดเร็วใช่ไหมมีการรวมกลุ่มประเทศเข้าเป็นระบบเดียวกันมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านการผลิตการค้าด้านวิทยาการที่เกี่ยวข้องกับพวกวิทยาศาสตร์มีการสื่อสารเชื่อมโยงถึงกัน คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ส่งผลทั้งตรงและทางอ้อมต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนทั่วโลกเลยนะ ดนตรีจึงสะท้อนออกมาในลักษณะของพวกรวดเร็วสั้นกระชับฉับไวใช่ไหมเพื่อให้เหมาะกับวิถีชีวิตที่ทำไมเร่งรีบมากขึ้น นะครับ ส่วนดนตรีที่สะท้อนใน อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือด้านวัฒนธรรมนักเรียน ดนตรีถือเป็นนวัตกรรมทางวัฒนธรรมของมนุษย์ที่สำคัญอย่างหนึ่ง นะครับเพราะดนตรีมีส่วนช่วยในการบันทึกเรื่องราวต่างๆภูมิปัญญาของคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นหลังผ่านบทร้องท่วงทำนองที่สำคัญ หากมองในแง่เนื้อหาสาระคุณลักษณะพิเศษของดนตรียังสามารถ ถ่ายทอดความรู้สึกของผู้คนได้อย่างลึกซึ้งอีกด้วย นะครับซึ่งวัฒนธรรมในที่นี้รวมถึงพวกศาสนาประเพณีค่านิยมต่างๆของผู้คน ร่วมด้วย โดยมีศิลปินมากมายที่สร้างสรรค์ผลงานทางดนตรีเนี่ยเพื่อสะท้อนสิ่งเหล่านี้ นะครับอันนี้ก็เป็นการสะท้อนทาง วัฒนธรรม นะครับทั้งหมดนี้ก็คือบทบาทหน้าที่ของดนตรีใน4ด้านที่ครูได้ บรรยายออกไป นะครับ ก็ขออนุญาตสรุปเลย นะครับในปัจจุบันนะครับเสียงดนตรีได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้นเรื่อยๆซึ่งไม่ใช่การค้นพบใหม่ที่ว่าดนตรีนั้นต้องมีผลต่อพฤติกรรมมนุษย์เพราะท่วงทำนองของดนตรีนั้นคือส่วนหนึ่งของชีวิตที่หล่อหลอมและก็หล่อเลี้ยงจิตใจของมนุษย์กันมาช้านานแล้ว นะครับอย่างเช่นท่อนหนึ่งของเพลงลูกทุ่งยอดฮิตที่ร้องว่าดนตรีนั่นคือชีวิตจังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป ใช่ไหมครับที่คนเรามักจะปล่อยอารมณ์ให้คล้อยตามไปโดยไม่รู้ตัวนะครับไปกับจังหวะหนักจังหวะเบาของดนตรี ไม่ว่าจะเป็นสุขเศร้าเหงาทุกข์ตื่นเต้นหวาดระแวง ซึ่งแล้วแต่ท่วงทำนองคงจะพานำไปนั่นเองนะครับ นี่สำคัญมากเลยนะครับ นักเรียนก็ลองดูว่าชีวิตของเรานั้น ดนตรีมีความสำคัญแล้วก็มีบทบาทอย่างไรกับชีวิตของเราบ้างนักเรียนลองตอบครูมาคนละสักหนึ่งคำตอบครับว่าดนตรีนั้นมีความสำคัญมีบทบาทอะไรกับชีวิตของตัวนักเรียนเองบ้างตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนนอนจนหลับจนจะใช้วิถีชีวิตการเรียนการทำงานอะไรอย่างเงี้ยอันไหนลองช่วยแชทมาตอบครูสักคนละข้อสิครับลองดูครับ นะปวรัตน์บอกว่ากระตือรือร้นมากขึ้นค่ะ บางคนบอกง่วงนอน นะครับ จะเอากระตือรือร้นหรือจะง่วงนอนดี นะครับ มีอะไรอีกที่เป็นเกี่ยวช่วยฮิวใจ เอ้ยสุริศลาทำไมครับต้องฮิวใจอกหักหรือว่ายังไงครับ สุวรรณชัยบอกผ่อนคลายค่ะ มีหลายแนวค่ะครู เรียกทั้งครูทั้งอาจารย์เลย นะครับองค์สุธรบอกทำให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิต ดนตรีเป็นเพื่อนได้เนาะ ทำให้เจ็บปวดแปลว่าสุชาติ ไปฟังตอนอกหักหรือว่ากำลังเจ็บปวดมันเลยอินขึ้นมาไง ใช่ไหมครับสามารถบำบัดผู้ป่วยได้ใช่ดนตรีบำบัดได้ นะครับอกหักบางเวลา โอ้ยทำไมเศร้าเนาะ โอเค